Hi there. คลิปนี้เรามาเรียนวันทั้ง 7 ของสัปดาห์ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Seven Days of the Week กันนะคะ ก่อนอื่นครูขออธิบายว่าการเขียนวันทั้ง 7 ของภาษาอังกฤษ อักษรตัวแรกจะต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เสมอนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ Sunday S U N D A Y Sunday วันอาทิตย์ Monday M O N D A Y Monday วันจันทร์ Tuesday T U E S D A Y Tuesday วันอังคาร Wednesday W E D N E S D A Y Wednesday วันพุธ Thursday T H U R S D A Y Thursday วันพฤหัสบดี Friday F R I D A Y Friday วันศุกร์ Saturday S A T U R D A Y Saturday วันเสาร์ ก็ครบทั้ง 7 วันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านทบทวนกันอีกสักรอบดีไหมคะ Sunday วันอาทิตย์ Monday วันจันทร์ Tuesday วันอังคาร Wednesday วันพุธ Thursday วันพฤหัสบดี Friday วันศุกร์ และ Saturday วันเสาร์ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษอยู่บ้านก็เรียนได้ง่ายนิดเดียวค่ะ